อ่ะ มัด test เนื้อครีมกับกลิ่นให้หน่อย
ได้เลยค่ะ
เอาตามความเป็นจริง
เนื้อ
กลิ่นเป็นไง
กลิ่นหอมเหมือนแป้งเด็ก
มาแป้งเด็กอีกคนละ
จ้าแล้วก็ มีความเนื้อเนียน ดีค่ะซึมเข้าผิวดีเร็วเลย
ข้างที่ทากับไม่ทาต่างกันประมาณไหนอะ
มันขึ้นเฉดขาวกว่าข้างที่ทาขาวกว่า
แล้วแบบหมายถึงว่าแบบเนื้อ บริเวณที่ทาไปอะมีความ
มันชุ่มชื้นค่ะ
มันจะนุ่มขึ้นไหมหรือว่าไม่นุ่ม
นุ่มค่ะนุ่มชุ่มชื้น
โอเคประมาณนี้นะแต่อย่างนี้พี่ขอชีนีคืนด้วยนี่ของพี่เอง
ขอบพระคุณค่ะ
ของพี่ไม่ได้ให้นะโอเค thank you
ค่ะ